เคยรู้สึกกันไหมครับว่าบางทีทางออกของปัญหาที่มันดูซับซ้อนสุดๆ เนี่ย กลับซ่อนอยู่ในมุมที่เราไม่เคยมองมาก่อนเลย เพราะบางครั้งคำตอบที่เปลี่ยนโลกได้ มันไม่ได้มาจากการพยายามมองไปข้างหน้าตรงๆนะครับ แต่มันมาจากการลองหันข้าง แล้วมองมันในมุมใหม่ต่างหาก เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ เรามาลอง warm up สมองกันด้วยปริศนาคลาสสิกสักข้อหนึ่งดีกว่า ลองหยุดคิดดูเล่นๆก็ได้นะครับ คือทุกทางเลือกเนี่ยดูเหมือนจะนำไปสู่จุดจบที่เลวร้ายเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมครับ ถ้าเราคิดแบบตรงไปตรงมา แต่เอ๊ะถ้าการคิดแบบตรรกะตรงๆ เนี่ย มันไม่ใช่คำตอบละครับ เฉลยก็คือ ห้องที่ สาม นั่นเองครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ สิงโตที่ไม่ได้กินอะไรมาตั้ง สาม ปี มันก็ตายไปหมดแล้วสิครับ เห็นไหมครับว่าการจะเจอคำตอบเนี่ยเราไม่ได้โฟกัสที่ความดุร้ายของสิงโตเลย แต่เราไปมองเงื่อนไขเรื่องเวลาที่โจทย์ให้มาแทน ไอการกระโดดเปลี่ยนมุมมองแบบนี้นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ไอ้การคิดแบบมองจากด้านข้างที่ว่าเนี่ยครับมันมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการด้วย แล้วจะบอกว่ามันเป็นทักษะที่ทรงพลังมากๆเลย นี่แหละครับที่เขาเรียกว่า lateral thinking หรือการคิดนอกกรอบ มันคือการแก้ปัญหาแบบอ้อมๆ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ มองในมุมที่คนอื่นเขาไม่มองกัน ซึ่งมันจะตรงข้ามเลยนะครับกับวิธีคิดปกติของเราที่เรียกว่า vertical thinking หรือการคิดแบบแนวตั้ง ที่จะคิดเป็น step step ตรงไปข้างหน้าอย่างเดียว ดูตารางเปรียบเทียบนี่สิครับ จะเห็นภาพชัดเลย คือถ้าเปรียบเทียบนะครับ การคิดแนวตั้งเนี่ย มันอาจจะช่วยให้เราสร้างม้าที่วิ่งเร็วขึ้นได้ แต่การคิดนอกกรอบนี่แหละครับ ที่จะทำให้เราสร้างรถยนต์ขึ้นมาได้เลย คือมันไม่ใช่แค่การพัฒนาของเดิมให้ดีขึ้นนะครับ แต่มันคือการกระโดดข้ามไปหาสิ่งใหม่โดยสิ้นเชิง ลองนึกภาพตามนะครับ ในยุคที่สารานุกรมบริทานิกาเนี่ยเขาขายข้อมูลกันเป็นทองคำเลย จู่ๆก็มีคนกลุ่มหนึ่งตั้งคำถามที่แบบฟังดูบ้ามากในเชิงธุรกิจนะครับว่า เออ ถ้าเราทำสารานุกรมจากอาสาสมัคร แล้วแจกให้คนใช้ฟรีๆเลยล่ะ ผลลัพธ์คืออะไรครับ ก็คือวิกิพีเดียนั่นเองครับ พลิกโลกของข้อมูลไปเลย นี่แหละครับ คือพลังของการตั้งคำถามกับสิ่งที่คนอื่นเขาทำทำกันมา พอเข้าใจคอนเซปต์กันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่ามีเครื่องมืออะไรที่เอาไปใช้ได้จริง ๆ บ้าง เพราะต้องย้ำเลยนะครับว่าการคิดนอกกรอบเนี่ยมันไม่ใช่พรสวรรค์แต่เป็นทักษะที่ฝึกกันได้ นี่เลยครับ กุญแจ สาม ดอกหลักๆ ที่จะช่วยปลดล็อกไอเดียของเรา แล้วจะบอกว่าเบื้องหลังของแต่ละข้อเนี่ยมีเรื่องราวที่แบบโอ้โหคาดไม่ถึงซ่อนอยู่ด้วย มาเริ่มที่ดอกแรกกันเลย การปรับใช้ไอเดียจากที่อื่น พูดง่ายๆก็คือการยืมไอเดียอย่างฉลาดนั่นแหละครับ คือการไปดูว่าในวงการอื่น ที่ดูไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลยเนี่ย เขามีวิธีแก้ปัญหายังไง แล้วเอามาปรับใช้กับเรื่องของเรา สุดยอดไหมล่ะครับ ใครจะไปคิดว่าโรลออนที่เราใช้กันทุกวันนี้เนี่ย มันเกิดจากการที่นักประดิษฐ์คนหนึ่งไปเห็นกลไกของปากกาลูกลื่น แล้วก็ปิ๊งขึ้นมาว่า เฮ้ย ไอ้ลูกกลิ้งที่มันจ่ายหมึกออกมาได้เนี่ย ถ้าเราเอาหลักการเดียวกันมาใช้กับผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายบ้างล่ะ มันคือการเชื่อมโยงของสองสิ่งที่แบบโคตรจะไม่เกี่ยวกันเลย จนกลายเป็นของใหม่ที่เปลี่ยนโลกไปเลยครับ กุญแจดอกที่ สอง ครับ คิดแบบคนนอก คือบางทีเนี่ยนะครับ การที่เราอยู่กับปัญหามานานเกินไป มันเหมือนเรายืนจ้องภาพวาดใกล้ๆ จนมองไม่เห็นภาพรวม ดังนั้นมุมมองของคนนอกที่ไม่ได้มีความรู้ลึกซึ้งในเรื่องนั้นๆเลยเนี่ย กลับกลายเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆ เรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ทรงพลังมากครับ เรื่องของคุณฮอเฮโอดอน คือเขาเป็นช่างซ่อมรถ แล้วไปดูวิดีโอสอนวิธีเอาจุกคอร์กออกจากขวดไวน์พอเขาได้ยินปัญหาเรื่องการคลอดบุตรยากเนี่ย ในหัวเขาไม่ได้มองว่ามันเป็นภาวะแทรกซ้อนทางการแพทย์เหมือนที่หมอเห็นนะครับ เขากลับมองว่ามันเป็นปัญหาเชิงกลไกล้วนๆเลย คือทำยังไงก็ได้ที่จะเอาของออกจากที่แคบๆ อย่างปลอดภัย แล้วนั่นแหละครับ มันนำไปสู่การประดิษฐ์อุปกรณ์ง่ายๆ ที่ช่วยชีวิตแม่และเด็กมาแล้วเป็นล้านๆคน เป็นสิ่งที่หมอเองก็คิดไม่ถึง มาถึงกุญแจดอกสุดท้ายแล้วครับ การใช้ข้อมูลที่เข้ามาแบบสุ่ม คือบางทีไอเดียที่ดีที่สุดเนี่ย มันไม่ได้มาจากการนั่งจ้องกระดานในห้องประชุมนะครับ แต่มันมาจากการที่เราเปิดใจรับเอาเรื่องบังเอิญ เรื่องที่เราไม่ได้คาดคิดที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเรา เรื่องตีนตุ๊กแกหรือเวลโครเนี่ยคือตัวอย่างคลาสสิกเลยครับ มันเกิดจากความบังเอิญล้วนๆที่วิศวกรคนหนึ่งพาสุนัขไปเดินเล่น แล้วมีเมล็ดพืชมาติดเต็มขนเลย คือถ้าเป็นคนทั่วไปก็คงแค่ดึงดึงออกแล้วก็บ่นใช่ไหมครับ แต่เขากลับสงสัยว่า เอ้ยทำไมมันติดแน่นจังวะ แล้วก็เอาไปส่องกล้องจุลทรรศน์ดู ความสงสัยจากเรื่องบังเอิญเล็กๆเนี่ยแหละครับที่นำไปสู่การประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่มากๆ โอเคครับ ทีนี้เราจะไปดูเทคนิคที่มัน advanced ขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง แต่ทรงพลังแบบสุดๆเลย มันคือการที่เราจงใจช็อกสมองตัวเอง ให้กระโดดออกจากกรอบความคิดเดิมๆให้ได้ เทคนิคนี้เรียกว่า provocation หรือตัวย่อว่า พี โอ ครับ คือคอนเซปต์ของมันเนี่ยไม่ใช่การพูดอะไรที่มันถูกต้องนะครับ แต่ให้ลองนึกภาพเหมือนเราโยนหินก้อนเบ้อเริ่มลงไปในบ่อน้ำนิ่งๆ เป้าหมายของเราไม่ใช่ตัวก้อนหินครับ แต่คือแรงกระเพื่อมที่มันสร้างขึ้นมาต่างหาก แรงกระเพื่อมทางความคิดที่จะพาเราไปสู่จุดใหม่ๆ อ่ะ ลองดูตัวอย่างนี้ครับ Poise รถยนต์ควรมีล้อเป็นสี่เหลี่ยม ฟังแล้วมันไร้สาระมากเลยใช่ไหมครับ ใช่ครับ แต่นั่นแหละคือประเด็น เป้าหมายเราไม่ใช่การมานั่งเถียงว่ามันดีหรือไม่ดี แต่เราจะใช้ประโยคบ้าๆนี่แหละ เป็น springboard ในการคิด พอเราตั้งโจทย์บ้าๆแบบนั้นปุ๊บ สมองเราจะถูกบังคับให้คิดเลยครับว่า เอ้ย ถ้ารถล้อเหลี่ยมมันวิ่งไม่ได้นี่หว่า แล้วจะทำไงให้มันวิ่งได้ หรือว่าเราต้องมีระบบช่วงล่างที่มันเท่มากๆ หรือว่าถนนต้องขยับตามล้อได้ เห็นไหมครับ จากไอเดียที่ฟังดูเป็นไปไม่ได้เลยสักนิด เรากลับได้คอนเซปต์ใหม่ๆ เกี่ยวกับระบบช่วงล่างอัจฉริยะ หรือพื้นผิวถนนแบบใหม่ ที่ถ้าคิดแบบปกติไม่มีทางนึกออกแน่ๆ เอาละครับ มาถึงช่วงสรุปกันแล้ว หัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ก็คือ ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันคือชุดเครื่องมือที่เอาไปใช้ได้จริงนะครับ ไม่ใช่เรื่องของคนที่เป็นอัจฉริยะเท่านั้น สรุปประเด็นสำคัญที่อยากให้จำกันได้นะครับ หนึ่ง. การคิดนอกกรอบเป็นทักษะที่ฝึกได้ไม่ใช่พรสวรรค์ สอง. ลองท้าทายความคิดตัวเองบ่อยๆ ด้วยการถามว่า แล้วถ้ามันตรงกันข้ามล่ะ สาม. มองหาแรงบันดาลใจจากที่อื่น จากคนนอกวงการดูบ้าง และสุดท้าย ลองใช้เทคนิคยั่วยุ เพื่อพังกำแพงความคิดเดิมๆของเรา ลองเอาเครื่องมือพวกนี้ไปปรับใช้กับปัญหาในชีวิตประจำวันดูนะครับ ไม่แน่ว่าอาจจะเจอทางออกที่คาดไม่ถึงเลยก็ได้ และสุดท้ายเพื่อเป็นการทิ้งท้าย ก็มีปริศนามาให้ลองใช้ทักษะที่เพิ่งคุยกันไปทั้งหมดนี้ดูครับ ช่องจอดรถที่รถจอดอยู่เนี่ย คือหมายเลขอะไร ลองดูดีๆนะครับ บางทีคำตอบมันอาจจะแค่ต้องกลับมุมมองนิดหน่อยเท่านั้นเองครับ
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ